เอา ใส่ใส่ถุง หมุนใส่ถุงเลย ใส่ได้บ่ล่ะ
จะได้บ่ขึ้น ห่วย แม่นบ่
เออใส่ละ ได้อยู่
เออเออสั่นละโยกดากออกเฮียจาก ขันมดแดงเนาะ
สวัสดีครับสาลาครับผม สอนซิวครับ สอนซิวอีกแล้วครับผม บ่มีหยังดอกนกก็บ่ได้ต่อครับ ต่อไอ้ บ่ค่อยมีเวลานั่งโดนครับ หาสอนซิวสอนกุ้งนี่แหละ วิธีเศร้าละ วิธีสายร่า
ครับ ครับ
เอาดึงขึ้นรถค้อนนั่น มาพี่มาพี่ฟังพี่ ฟังนั่นบ่ได้เด้
เอามาคือถึงถึงวะ
เลิกแห้ง
คือเป็นไง เอ้ายัง โอ้คือเลิกแห้งบ่นี่
เลิกแล้วเนาะ อยู่ถึง เหยียบน้ำ
ติดแค่ห้องไปแค่แค่มันนี่
เหยียบน้ำเหยียบน้ำ
สาเนียวถึงที่เขาสอนกุ้งไอ้นั่น แม่ขึ้นเต็มเลยเนาะ
เนี่ยมันมีแต่บ่อสองสามบ่อนี่แหละแถวนี้
พูนบ่พูนก็คักแต่มันยังบ่ได้ ไปเบิ่งยามมื้อเช้าบู มื้อนั้นมาหยังวะมาเก็บเห็ด
ยังบ่ได้ก็เอาเฮ็ดใส่คือเขาเฮ็ดนี่แหล้ว
น่าจะเป็นปลาซิวหางแดง ใช่ไหม พออะไรสวบมันเป็นว่าหลุนเลย
เห็นว่าเขาฟังเห็นว่าจะว่า เขาฟังได้นั่น วิธีสายลาครับผม ล่านก บ่ปันไดก็ล่านี่แหละซิ่วกุ้งครับ ปลาเปือ มาลุ้นมาชมกันว่าสิหมานบ่ครับ คลิปอาจจะยาวแน่ก็ขอโทษขออภัย
มันสร้างงานดีวะ
ฮะ
สร้างงาน
น้องนั้นจะสอนเด้อบ่มี
เอ๊ะ
เนี่ย
แม่นอยู่บ่
เอ้ยสอนกับตาไปแห้ง
เอ้ามันสร้างยังไง
สอนจนเมื่อย
เป็นตะเปิดสัญญาณหลายดีล่ะ
บ่มีบ่มี
บ่นี่ก็บ่
มีแต่กุ้งน้อยๆเอาเนาะนี่ ลากว่าสันน้ำก็ลึกก็ลึกบัดนี้
ยังมันตำยังไงเด็ด ยังได้บ่นี่
แดดก็แดดพะโลงานโอ้ย มันมือบ่แดดก็
มิดสลายจมสลามมักหลาม ปะทะกับแดด
บ่แล้วมันสะท้อนใส่กล่องนี่นะเบิ่งมุมมันบ่งาม
มายามฝนก็ต้องเปียกอีก
ใส่ใส่
เดี๋ยวเลยแหละ
เอาขึ้นเลยบ่
บ่ติดก็ติดบ่ติดก็หนีหั่นตัว อยากนอน
บ่เหลือแล้วว่าบ่ติด
นักหยังบุนักขี้ตมบุ
บ่มีว่าบ่ติด
ห้อยบ่ห้อยขั้นเมื่อวานนี่
ไปเอาขึ้น
อยู่ห้อยจูบหาเอ้ย
ไปทางใดอีกบ่นี่แล้วจากนี้
พุ่นไปบ่บนพุ่น
บ่วนไทย
ไปสอน ลูกปลาก็
อยู่ไส
พุ่นบน
นี่สิบ่มี
พอสามตัวบนนี่
นี่ว่าบ่มีพูด พูด
เอ้าพอได้ขั้นใส่หมูแดงอยู่ดอก
เดี๋ยวไปไล่ขาบไล่มืออยู่ตัว
ปล่อยกันแกนบ้านเฮา
พูด
มันกุ้งหอมตัวเนี่ย นะมันปนกันไปแล้วก็ครับ แกงเผ็ดปะ งานโบราณมีแต่สิจกบ่ยกเบิ่งอ่ะ
โอ้ยบ่มีหยังดอกอยู่นี่
มันบักเหงาอยู่บ่
บ่มีบ่มีสอนมานี่บ่เคยเห็นจักเสือเจออยู่ไหน
อนุบาลไว้ ไป
หนุ่ม เอาลงพี่เลยบ่
เอาลงอีกก็ได้ เออออกได้ก็ออกไปเว้ย
ครับผมได้สำนีแล้วครับสองบาทครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่ด้วยครับเด้อ
Subscribe.
สวัสดีครับได้สำนีแล้วครับผม ใช่ละ